สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะแจ่มศรีบ้านนา วันนี้มารีวิวขนม ขนมมันปิ้งสามห่อสาวบาท มีขนมเส้นของยายตัวย ที่เจียงใหม่นะเจ้า
กัดกอม
กาดก้อม ที่กาดก้อมนี่เอง แม่ดีรอกำเลย ขายทุกวันเลยเนาะยายเนาะ
ขายทุกวันเลยลูก
ชุดละสาวบาทสาวบาทนะเจ้า ถ้าขายมาแถวกาดก้อมมาซื้อได้ขายตอนเจ้า ขายตอนเช้าเช้าเจ้า อันนี้ขนมเส้นที่กาดก้อมนะเจ้า ถ้าขายมาก็มาแวะซื้อ มาแวะกินกันได้ล้ำเน้อ แจ่มศรีบ้านนาจะมาซื้อทุก เจ้าเลย ชอบมาซื้อของยาย เดี๋ยวไปแอลพอในกาดด้วยกันเนาะว่าเปิ่นขายของไอ้หยังทองมีเยอะแยะเลย นี่ข้ามถนนมาแล้ว มีของกินเยอะแยะ อันนี้ประเภทกล้วยนะเจ้ากล้วย
เอากล่องไหมครับกะเพราพะแนงบะหมี่หมูแดง
มีข้าวกล่องตัว อันนี้มี อันนี้อะไรอย่างเจ้า
อันนี้จะเป็นพะแนงกะเพราไข่เจียวหมูสับบะหมี่หมูแดงนะครับผมวันนี้มีสี่อย่างแล้วครับ
เจ้า เอานี่หนึ่งกล่องเจ้า
พะแนงนะครับผม
เจ้า อันนี้มีพะแนงไข่ดาวตัว ลำเนอร์ปากกากับอุ้มหมวนตัว
ครับผมขอบคุณครับ
ถ้าขายมาแถวกาดก้อมก็มาแวะซื้อกันตอนเจ้าด้วยเจ้า ก็อย่าขายกันตอนเจ้าเจ้าเนาะ
ครับ
ชุดละสามห้าบาทเอง
ครับขอบคุณครับ
เจ้า ถ้าใครเข้ามากาดก้อมก็มาแวะซื้อกันได้ มีหลายอย่าง มีมีดอกไม้ขายตอนเจ้าตัว มีผ้าบิณฑบาตตัวพอหูไปด้วยกันนอตอนเจ้า มีขนมหลายอย่าง มีของเมืองเมืองตัวมี ตอนเจ้าตอนเช้าเช้าเลย พอไปด้วยกันเลย มีปากก้าแม่ก้านักนักเป็นขายของตอนเจ้ากัน นี่ นี่ครัวขายตอนเจ้านะเจ้า ตอนเจ้าเจ็ดโมงปลาย อย่ารีวิวกับข้าวกับปลาตอนเช้าที่กาดก้อม กับข้าวกับปลา อันนี้ประเภทขนมที่เขาชอบเอาไป เอาไปใส่บาตรนะเจ้าหรือ ซื้อเป็นของฝากของอย่างก็ได้ อันนี้เป็นลูกพับนี่เอง อันนี้เป็นประเภทพักนะเจ้า รีวิวพัก อันนี้จะประเภทโซนด้านหลังจะมีขายรองเท้า มีขายขวด ของใจส่วนตัว มีเสื้อผ้าตัว ถ้าใครมากัดก้อมตอนเจ้าก็มาแวะซื้อมาพอกันได้นะเจ้า ปากกาแม่กาเปิ้นอู้ม่วนม่วน อันนี้ปลาแม่แอวช่วงเจ้านะเจ้า นี่ช่วงเจ้าจะมี ขายข้อขายครัว มีถุงเท้าละออนนักเรียนตัว พอรอบๆกัดก้อมไปตัวกันนอตอนเจ้าเจ้านะเจ้า วันนี้แจ่มศรีบ้านนาก็ได้มารีวิวกัดก้อมช่วงมาเจ้า เอาไว้ตัวอีกก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แจ่มศรีบ้านนานะเจ้า อันนี้ ขอบคุณค่ะ